สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายมื้อนี้มา พามาเที่ยวห้าง พามาซื้อของ เบิ่งผลหมากหลากไม้จ้ะ มะนาว ลูกแพร อ้าวบ่เข้าใจคือกัน คือเอาของหวานมาใส่กับปนกับของส้ม โอ้ย ก็เฮ็ดหยังแปลกๆเนาะ แอปเปิลจ้าแอปเปิล แอปเปิลลูกใหญ่ๆโตๆอ้วน ฟาดหัวหมาก็แตก หน่วยใหญ่คักหน่วยใหญ่แน่ ในห้างเขาก็สิจัดไว้เป็นโซนๆแบบนี้แหละพี่น้อง บางทีก็ปนกันอีลึงตึงนัง น้ำคั้นกินเองก็ได้เอาคั้นเองก็ได้เอาคั้นไว้ก็มี บักนาวบักส้ม อะโวคาโด แตงโมแคนตาลูป อ้าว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 ยายสิไปทางใด บักม่วง แอปเปิลสีเขียวสีแดงสีเหลืองๆก็มี แตงไทย แคนตาลูป แตงโมแอปเปิลใส่ถุงไว้อ้าวบักนัดหรือบักหยังนี่ แห้งแล้วจ้าบ้านข้อยบ่กินแบบนี้ องุ่น องุ่นใส่กล่องไว้ เป็นครึ่งแผงละครึ่งกิโลครึ่งกิโลมาถึงก็หยิบเอาเลย เปิ้นแดงส้ม ทางพู้นก็สิเป็นพู้น อิหยังเกาะไอ้บักเขือทงบักเขือเทศ กะหล่ำก็หัวบักใหญ่บักโตพู้นน่ะโอ้ยกะหล่ำ นี่ก็บรรดาแตง แตงน้อยแตงใหญ่ เทิงแตงเทิงบักอึปนกันอ้าวนี่บักอึพันธุ์หยังนี่ฮ้วย เป็นแนวนี้ เลือกซื้อสรรหาเอาอันนี้ก็ สีส้มๆ ไปเบิ่งทางพู้นพี่น้องนี่ บักอึพันธุ์นี่ มันคือกันบักอึพันธุ์นี่ แพบักอึเอามาปนกันอีกแล้ว นี่ก็บักอึบักอึผี ฮาโลวีนมาแล้ว เอาไว้ไปเฮ็ดฮาโลวีนซื้อไปแล้วก็ไปเจาะไส้ออกแล้วก็เอาเทียนตั้งไว้หน้าบงหน้าบ้านว่าว่ากันไป ปาปริก้า อืม วันว่างๆก็มาช้อปปิ้งเนี่ยผักเขาก็ใส่ไว้จั่งซี้แหละพี่น้องสดๆมันฝรั่งใส่ถุงไว้ ไปทางพุ่นไปทางพุ่นกัน สีส้มๆนะแม่นหยัง โอ้ยแครอทเป็นตากินคัก หวานแท้เด้นี่พี่น้องแครอทบ้านเพิ่น มันแจวจ้ะมันแจว ไอ้ บักบวบบวบบ้านเขา ไปเบิ่งกล้วยกันกล้วยหน่วยใหญ่ๆโตโต นี่เลยแอปเปิล สุกก็มีดิบก็มี กล้วย นี่แหละพี่น้องก็พามาเบิ่งจั่งซี้แหละพู้นทางพู้น เขาก็ขายชูชิกัน นี่แหละจ้าพามาชม มื้อหลังสิพาไปเบิ่งอย่างอื่นอีกจ้ามื้อนี้ก็จบแค่นี้แหละจ้า